อีกครั้งที่เข้าสู่การต่อยตี การต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่จะได้รู้ อยู่และตายในวันนี้ อยู่และตายในวันนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Movie for You วันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อว่า The Grey ฝ่าฝูงเขี้ยวสยองโลก เรื่องราวของกลุ่มคนที่ติดอยู่ท่ามกลางหิมะ ที่เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของนักล่าสุดโหด อย่างหมาป่าสีเทา หมาป่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก พวกมันหวงถิ่นเป็นอย่างมาก และจะไล่สังหารทุกชีวิตที่เข้าใกล้รังของมัน เมื่อมนุษย์พลัดหลงเข้าไปในเขตแดนของมัน การไล่ล่าจึงเกิดขึ้น พวกมันจะไม่หยุดจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะพินาศ หากอยากจะรู้ว่าเรื่องราวจะลุ้นระทึกขนาดไหน เราไม่รอช้ารีบไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่阿拉สกาโขั้วโลกเหนือที่แสนเหน็บหนาว ออตเวย์พระเอกของเรื่อง เขาถือปืนเดินเข้าไปในความมืด สถานที่แห่งนี้ห่างไกลจากผู้คนมาก และห้อมล้อมไปด้วยพวกเหลือขอกากเดนสังคม พวกที่มาอาศัยอยู่ที่นี่คือพวกที่สังคมไม่ต้องการ ออตเวย์เดินเข้าไปในบาร์แห่งหนึ่ง สถานที่รวมตัวกันของกากเดนสังคมทั้งหลาย ในนี้การชกต่อยทะเลาะวิวาทกันนั้นเป็นเรื่องปกติ ออตเวย์เข้าไปดื่มจนเมาได้ที่ จากนั้นเขาก็ออกมาจากบาร์และกำลังจะฆ่าตัวตาย เพราะเขาหมดสิ้นทุกอย่าง หลังจากที่ภรรยาของเขาตายเขาก็เสียศูนย์ ไม่มีเป้าหมายในชีวิต และไม่รู้จะอยู่ไปทำไม แต่ในขณะที่เขากำลังจะเหนี่ยวไก อยู่ๆก็ได้ยินเสียงหมาป่าหอนขึ้น เขาจึงได้สติและไม่เหนี่ยวไก อีกวันต่อมาขณะที่คนอื่นๆกำลังทำงานเจาะน้ำมัน ก็มีหมาป่าตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาเพื่อจู่โจมคนเหล่านั้น แต่ออตเวย์ที่เฝ้าระวังอยู่ เขาก็จัดการหมาป่าตัวนั้นอย่างง่ายดาย เพราะเขานั้นคือเพชฌฆาตที่ถูกจ้างมาเพื่อจัดการกับหมาป่าเหล่านี้ หลังจากที่ทำงานมาได้หลายเดือน ในที่สุดพวกเขาก็ได้กลับบ้าน ทุกคนต่างทยอยกันขึ้นเครื่อง สภาพอากาศย่ำแย่มากหิมะตกลงมาไม่ยอมหยุด เจ้าหน้าที่ต้องกวาดหิมะออกจากเครื่องบินอยู่ตลอดเวลาและคนที่นั่งข้างๆออตเวย์นั้นมีชื่อว่าเฟรนาลี เขาพร่ำไม่ยอมหยุดและปากเสียอยู่ตลอดเวลา จนออตเวย์ทนไม่ไหวและไล่เขาไปนั่งที่อื่น เครื่องบินของพวกเขาสะเทือนอย่างต่อเนื่อง เฟรนาลีก็ยังปากอัปมงคลเหมือนเดิม เขาพูดแซวถึงเรื่องเครื่องบินตกไม่ยอมหยุด จนคนในเครื่องทนไม่ไหวและเสยกระบาลเขาไปหนึ่งที เฟรนาลีจึงยอมหุบปาก และไม่นานนักเครื่องบินก็เกิดไฟลุก และทำให้เครื่องตกในที่สุด เครื่องบินพังยับเยินไม่เหลือชิ้นดี เสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือดังไปทั่วออตเวย์พยายามช่วยเหลือชีวิตชายคนหนึ่ง แต่ว่าชายคนนั้นก็เสียชีวิตต่อหน้าเขา ตอนนี้มีผู้รอดชีวิตเหลือแค่เจ็ดคน ทุกคนต่างพากันโทษเฟนาลีที่ปากหาเรื่องจนทำให้เครื่องตกจริงๆ ออตเวย์บอกกับทุกคนว่าต้องก่อไฟให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้หนาวตาย และพรุ่งนี้พวกเขาก็จะออกเดินทางไปทางทิศใต้ อยู่ที่นี่ก็คงไม่มีใครมาตามหาแน่ เพราะพวกเขาเป็นคนไม่สำคัญอะไรอยู่แล้ว ทุกคนจึงได้ช่วยกันหาสิ่งของมาก่อไฟ คืนนั้นขณะที่ออตเวย์กำลังออกมาข้างนอก เขาก็ได้เห็นชายคนหนึ่งบาดเจ็บอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก เขาจึงรีบวิ่งเข้าไปหา แต่แล้วเขาก็ได้เจอกับเจ้าปีศาจตัวใหญ่ที่กำลังขย้ำชายคนนั้นอยู่ ใช่แล้วมันก็คือหมาป่าสีเทานั่นเอง ออตเวย์ที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก เขารีบวิ่งกระโจนเข้าหาพร้อมกับตะโกนเสียงดัง เพื่อหวังให้หมาป่าตัวนั้นตกใจและวิ่งหนี แต่ทว่าเจ้าหมาป่าตัวนั้นมันกลับไม่กลัว และหันมาจู่โจมออตเวย์อย่างจัง เขาพยายามต่อสู้กับมันอยู่นาน แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะพละกำลังของมันได้ และโดนมันขย้ำเข้าไปที่ขาของเขาเต็มๆ แต่โชคดีที่คนอื่นๆมาช่วยไว้ทัน เจ้าหมาป่าตัวนั้นจึงรีบหนีหายเข้าไปในความมืด พวกเขาจึงรีบทำแผลให้กับออตเวย์ ตอนนี้พวกเขากังวลมาก เพราะไม่รู้ว่าพวกมันจะจู่โจมอีกเมื่อไหร่ ออตเวย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหมาป่าก็บอกกับทุกคนว่าหมาป่าสีเทามีอาณาเขตการล่าอยู่ สามร้อย ไมล์และระยะสังหาร สามสิบ ไมล์ หากพวกเราอยู่ในระยะ สามสิบ ไมล์กับรังของมัน พวกมันก็จะออกไล่ล่าเราไม่ยอมหยุด จนกว่าพวกเราจะตายทั้งหมด มีกลิ่นเลือดอยู่ในอากาศและมีคนตาย พวกมันรู้ว่าเราบาดเจ็บ พวกมันยิ่งได้ใจและจะออกล่าเราทีละคนทีละคน ก็ได้แต่หวังว่ารังของพวกมันจะไม่อยู่แถวนี้ เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากออตเวย์บอกกับทุกคนว่าต้องย้ายศพที่มีจำนวนมากไปไว้ที่อื่น จากนั้นก็เริ่มหาอาหาร เพราะเราต้องติดอยู่ที่นี่อีกนาน ทุกคนก็รีบทำตามที่เขาบอก แต่แล้วชายคนที่ชื่อว่า ดี เอส เขาก็ไปเจอกับนาฬิกาของศพที่สามารถส่งสัญญาณ จี พี เอส ได้ เขาจึงเก็บมันไว้และเปิดส่งมันออกไป แต่ทุกคนก็ตอบว่ามันไม่ได้ผล เพราะที่นี่ห่างไกลจากผู้คนมากนัก คงไม่มีใครได้รับสัญญาณแน่ แต่ ดี เอส ก็ไม่สน เขาถือว่าเขาได้ทำแล้ว แถมเขายังจะขโมยกระเป๋าเงินของศพอีกด้วย แต่ออตเวย์ก็เข้ามาห้ามเขาไว้ จึงเป็นต้นเหตุทำให้ ดี เอส ไม่ชอบหน้าออตเวย์ เพราะเขามองว่าออตเวย์นั้นทำตัวเป็นผู้นำอยู่ตลอดเวลา ต่อมาพวกเขาก็มานั่งผิงไฟกัน แต่แล้วกลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง พวกเขาพากันมองเข้าไปในความมืด และก็ได้เจอกับเจ้าหมาป่าขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ออตเวย์บอกให้ทุกคนจ้องตามมันไว้และอย่าขยับตัวเด็ดขาด จากนั้นไม่นานดวงตาของพวกมันก็ปรากฏขึ้นนับสิบตัว พวกมันค่อยๆย่างสามขุมเข้ามา แต่ออตเวย์ก็สั่งให้ทุกคนอยู่นิ่งๆ ห้ามขยับเด็ดขาด เพราะถ้าหากวิ่งพวกมันก็จะไล่ล่าทันที พวกเขายืนนิ่งอยู่แบบนั้นนานพอสมควร และแล้วพวกหมาป่าก็หายกลับเข้าไปในความมืด พวกเขาจึงผลัดกันเฝ้ายามทุกๆสองชั่วโมง ซึ่งออตเวย์ก็รับหน้าที่เป็นคนแรก เวลาล่วงเลยไปใกล้สว่าง ชายคนที่เฝ้ายามก็เกิดปวดฉี่ เขาจึงเดินออกห่างจากกองไฟ และก็โดนหมาป่าตัวหนึ่งเข้าจู่โจมเขาอย่างจัง เขาพยายามต่อสู้อย่างสุดชีวิต แต่ก็สู้มันไม่ได้ เมื่อฟ้าสว่างพวกเขากลับไม่เห็นชายคนนั้น ออตเวย์จึงรีบออกตามหา จนมาเจอกับร่างของชายคนนั้นที่ถูกหมาขย่ำจนเละ ทุกคนต่างพากันแตกตื่นที่ได้เห็นหมาป่ากินชายคนนั้น แต่ออตเวย์ก็บอกไปว่าพวกมันไม่ได้กินเขา พวกมันแค่ฆ่าเฉยๆ แสดงว่าเรากำลังลุกล้ำอาณาเขตของมัน เราต้องหาที่กำบัง แถวนี้โล่งเกินไป เขาจึงเสนอให้ทุกคนเดินทางไปยังชายป่าที่มีต้นไม้กำบังเพราะน่าจะมีโอกาสรอดมากกว่าอยู่ที่นี่แต่ ดี เอส ที่ไม่ชอบออตเวย์อยู่แล้วก็ไม่เห็นด้วยและไม่ยอมไปจากเครื่องบินเด็ดขาดเพราะเขาคิดว่า จี พี เอส ของเขานั้นได้ผลฝั่งออตเวย์เองก็ไม่ได้ง้อใครอยากจะไปก็ไปใครอยากจะอยู่ก็อยู่สุดท้ายพวกเขาก็ตกลงกันได้ว่าจะเดินทางไปยังชายป่าพวกเขาช่วยกันเก็บสัมภาระสิ่งของที่จำเป็นแถมยังเอากระเป๋าตังของศพไปด้วยเพื่อนำมันไปมอบให้กับครอบครัวของพวกเขาหลังจากที่เก็บเข้าของเสร็จพวกเขาก็ออกเดินทางด้วยสภาพอากาศที่ย่ำแย่และหิมะที่หนาจึงทำให้พวกเขาเดินทางได้ช้ามากพายุหิมะถล่มเข้ามาอย่างหนักทำให้พวกเขามองแทบไม่เห็นอะไรเฟรนนาลี่คนที่ชอบพูดมากก็ตามคนอื่นไม่ทันแต่เขาก็ยังพูดเสียงดังอย่างต่อเนื่องและพวกหมาป่าก็วิ่งเข้ามาจู่โจมเขาในทันทีเมื่อคนอื่นๆเห็นแบบนั้นก็วิ่งกลับมาช่วยแต่พอมาถึงเฟรนนาลี่ก็ไม่หายใจซะแล้วพวกเขาจึงรีบเดินทางต่อเพื่อไปให้ถึงป่าให้เร็วที่สุดเพราะตอนนี้พวกเขาแน่ใจแล้วว่าพวกมันจะไล่ล่าพวกเขาไม่ยอมหยุดจนกว่าพวกเขาจะออกจากเขตแดนของมันพวกเขาเดินทางมาทั้งวันจนมืดค่ำแต่ก็ยังไม่ถึงป่าและแล้วพวกหมาป่าก็วิ่งออกมาเพื่อจู่โจมพวกเขาออตเวย์รีบบอกให้ทุกคนวิ่งเข้าไปในป่าด้วยหิมะที่หนาก็ทำให้พวกเขาวิ่งอย่างยากลำบากแต่ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงในป่าจนได้เสียงหมาป่าเห่าหอนอย่างน่ากลัวและมุ่งหน้าเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆพวกเขาจึงรีบก่อไฟเพื่อไล่พวกหมาป่าแต่การก่อไฟท่ามกลางหิมะก็เป็นอะไรที่ยากมากกว่าจะจุดติดก็ใช้เวลานานพอสมควรและเมื่อจุดไฟติดก็ทำให้เสียงหมาป่าที่เห่าหอนอยู่เงียบไปพวกเขาจุดไฟเอาไว้รอบๆจากนั้นออตเวย์ก็เอาไม้มาทำอาวุธเขาใช้กระสุนลูกซองติดไว้ที่ปลายไม้โดยบอกว่าหากใช้มันกระแทกเข้ากับหมาป่าดินปืนจะระเบิดและกระสุนจะพุ่งเข้าหาหมาป่าซึ่งความแรงของมันนั้นเกือบเท่ากับการยิงออกมาจากปืนเลยทีเดียวทุกคนต่างรีบทำตามที่เขาบอกมีเพียงแต่ ดี เอส คนเดียวเท่านั้นที่ไม่ยอมทำตามเขาพูดกันแน่กันแหน่ออตเวย์ไม่เลิกที่ทำตัวเป็นผู้นำอยู่ตลอดเวลาแถมยังท้าสู้กับออตเวย์อีกด้วยพีแว่นคนที่มีชื่อว่าทาเกตจึงรีบเข้ามาห้ามและก็โดน ดี เอส ซัดจนหน้าหงายออตเวย์ทนไม่ไหวจึงรีบเข้ามาจัดการ ดี เอส จนหายซ่าแต่แล้วขณะที่พวกเขากำลังสู้กันก็มีหมาป่าสีดำตัวหนึ่งออกมาที่พวกเขาขนาดตัวของมันใหญ่มากดูแล้วน่าจะเป็นจ่าฝูงมันค่อยๆย่างสามขุมเข้ามาแต่ออตเวย์ก็สั่งให้ทุกคนอยู่นิ่งๆและรอจังหวะในการโจมตีสักพักเจ้าหมาป่าตัวนั้นมันก็ถอยหลังกลับไปตอนนี้ ดี เอส เริ่มสงบลงเขาขอโทษทุกคนที่ทำตัวงี่เง่าแต่หลังจากที่เขาพูดจบก็มีหมาป่าตัวหนึ่งออกมาขย่ำเขาทางด้านหลังทาเกตจึงรีบใช้ไม้ติดกระสุนปักเข้าใส่ตัวของมันแต่มันก็หันมากัดมือของเขาจนนิ้วขาดทุกคนต่างใช้ไม้ติดกระสุนแทงเจ้าหมาป่าจนมันนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น ดี เอส โกรธมากและเข้าไปแทงซ้ำไม่หยุดตอนนี้ทุกคนยิ้มออกเพราะอาวุธนั้นใช้ได้ผลและพวกเขาก็เอามันมาย่างกินซะเลยในขณะที่พวกเขากำลังกินเนื้อของเจ้าปีศาจอย่างอเด็ดอร่อยฝูงของมันก็ได้เห่าหอนขึ้นอย่างน่าขนลุก ดี เอส ที่ได้ยินแบบนั้นก็ทนไม่ไหวเขาเข้าไปตัดหัวเจ้าตัวนั้นแล้วโยนมันเข้าไปในป่าเพื่อท้าทายพวกที่เหลือฝั่งออตเวย์ก็บอกให้ทุกคนเดินทางต่อเพราะพวกมันคงไม่เลิกง่ายๆแน่ พวกเขาออกเดินทางเข้าไปในความมืดอย่างเชื่องช้าแต่ยิ่งเดินทางพี่มืดคนที่ชื่อว่าเบิร์กก็หายใจไม่ออกพวกเขาจึงต้องหยุดพักตรงนั้นในขณะที่หยุดพักพวกเขาก็คุยกันเรื่องความเชื่อบางคนก็เชื่อในโชคชะตาเชื่อในพระเจ้าแต่บางคนก็ไม่ซึ่งออตเวย์ก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่เชื่อเขาไม่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องโชคชะตาและไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริงเขาบอกว่าพ่อของเขานั้นเป็นนักเลงแถมยังเป็นนักกวีเขาเขียนบทกวีที่ยาวสี่บรรทัดติดไว้บนผนังบ้านโดยเนื้อหาบทกวีนั้นมีอยู่ว่าอีกครั้งที่เข้าสู่การต่อยตีการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่จะได้รู้อยู่และตายในวันนี้อยู่และตายในวันนี้ซึ่งมาถึงตอนนี้เขาเองก็ยังไม่เข้าใจว่าบทกวีนั้นจะสื่อถึงอะไรกันแน่และในตอนนั้นพายุหิมะก็เริ่มเข้าออตเวย์บอกให้เอาผ้าห่อตัวเบิร์กและฝังเขาไว้ใต้หิมะเพราะมันจะอบอุ่นมากกว่าเมื่อพายุหิมะมาถึงและไฟดับทุกคนก็รีบทำตามและพายุหิมะก็ถล่มลงมาทั้งคืนจนถึงเช้าพวกเขาต่างนอนรวมกันเพื่อให้ความอบอุ่นแต่ทว่าเบิร์กกลับทนความหนาวไม่ไหวและจากโลกนี้ไปในที่สุด หลังจากที่พายุหิมะสงบพวกเขาก็รีบก่อไฟเพื่อให้ความอบอุ่นตอนนี้พวกเขาเหลือกันแค่สี่คนและแล้วออตเวย์ก็ได้เห็นร่องรอยการตัดไม้แถมยังได้ยินเสียงน้ำดังไกลมาถึงที่นี่พวกเขาจึงมีความหวังว่าอาจจะมีผู้คนอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนักถ้าพวกเขาตามแม่น้ำไปก็อาจจะมีโอกาสได้เจอกับผู้คนแต่ทางที่จะลงไปหาแม่น้ำนั้นเป็นหน้าผาสูงชันมากไม่มีทางไหนที่จะลงไปได้เลยมีเพียงแต่ทางเดียวเท่านั้นที่ทำได้คือต้องนำเชือกไปมัดติดกับปลายต้นไม้อีกฟากหนึ่งแล้วพากันไต่ตามเชือกข้ามไปแต่ทว่าเชือกที่พวกเขามีก็ยาวไม่เพียงพอพวกเขาจึงเอาเสื้อมามัดต่อเพิ่มและต้องมีคนหนึ่งที่กระโดดข้ามไปเพื่อไปมัดเชือกกับต้นไม้อีกฟากหนึ่งและคนที่รับหน้าที่นี้ก็คือเฮนริกคนที่ดูแข็งแรงสุดในกลุ่มตอนนี้ออตเวย์บอกให้เขาตั้งสติให้ดีๆเพราะถ้าหากว่าพลาดเฮนริกก็คงไม่รอดจากนั้นเฮนริกก็กระโดดข้ามไปอีกฟากหนึ่งแต่ความซวยก็มาเยือนเมื่อผ้าที่พวกเขามัดกับเชือกดันหลุด ดี เอส จึงรีบเข้าไปจับเชือกนั้นไว้และความซวยยังไม่หมดเพียงเท่านั้นน้ำแข็งตรงนั้นได้ถล่มลงไปอีกทำให้ ดี เอส กำลังจะร่วงลงไปด้วยแต่โชคดีที่ทาร์เก็ตได้เข้ามาช่วยดึงไว้ทันส่วนทางเฮนริกก็สามารถข้ามไปได้อย่างปลอดภัยเขามัดเชือกเอาไว้กับต้นไม้ต่อมาก็เป็นพวกที่เหลือที่ต้องไต่ข้ามไป ดี เอส ประเดิมเป็นคนแรกและออตเวย์ก็ให้ทาร์เก็ตที่เจ็บมือไปเป็นคนที่สองแต่ทว่าทาร์เก็ตก็ไม่ยอมไปเขาขอไปเป็นคนสุดท้ายเพราะว่าเขากลัวความสูงต้องใช้เวลาทำใจสักพักซึ่งออตเวย์ก็เข้าใจและเขาก็ข้ามไปเป็นคนที่สองเมื่อเขาข้ามไปได้แล้วก็ตะโกนบอกให้ทาร์เก็ตข้ามไปทาร์เก็ตค่อยๆก่อเชือกและขยับไปทีละนิดทีละนิดด้านล่างนั้นสูงชันและน่าหวาดเสียวมากและเมื่อเขาหันมองลงไปข้างล่างความบรรลัยก็มาเยือนแว่นตาของเขาได้ตกลงไปทำให้เขาที่สายตาสั้นยิ่งลำบากเป็นสองเท่าบวกกับมือที่เจ็บอีกเขาติดอยู่ตรงกลางกลับไม่ได้ไปก็ไม่ถึงเพียงไม่นานเชือกก็ขาดทำเอาตัวของเขาถูกเหวี่ยงเข้าไปชนกับต้นไม้อย่างจังและตกไปยังใต้ต้นไม้และพวกหมาป่าก็เข้ามาซ้ำขย่ำเขาและกำลังจะลากตัวเขาไป คนที่เหลือจึงรีบลงจากต้นไม้เพื่อช่วยทาร์เก็ตด้วยความรีบจึงทำให้ ดี เอส ตกจากต้นไม้จนทำให้เข่าของเขาบาดเจ็บแถมพวกเขาก็ลงมาช่วยทาร์เก็ตไว้ไม่ทันพวกมันได้ลากทาร์เก็ตไปไกลแล้วทุกคนต่างเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่พวกเขาก็ไม่มีเวลาที่จะให้เศร้าพวกเขาพยุง ดี เอส ลุกขึ้นและพากันเดินทางต่อพวกเขาต้องรีบหาแม่น้ำให้เจอให้เร็วที่สุดแต่ยิ่งเดินทาง ดี เอส ก็ยิ่งเจ็บปวดเขาเดินทุลักทุเลท่ามกลางหิมะจนในที่สุดก็มาถึงแม่น้ำและพวกเขาก็เดินตามแม่น้ำสายนั้นไปแต่ไม่ว่าจะเดินไปนานแค่ไหนก็ไม่มีร่องรอยของมนุษย์จนในที่สุด ดี เอส ก็ยอมแพ้เขาปลงกับชีวิตและไม่รู้ว่าจะเดินทางต่อไปทำไมเขานั่งลงอยู่ตรงนั้นและให้คนอื่นเดินทางต่อเขาโยนกระเป๋าของเขาให้กับเฮนริกเพื่อเอาไปรวมกับของคนอื่นๆเพราะเขาจะไม่ไปด้วยและรู้ตัวดีว่าจะไม่รอดฝั่งเฮนริกกับออสเวย์ก็พยายามให้กำลังใจเขาให้เขาลุกขึ้นสู้อีกครั้งแต่มันก็ไม่เป็นผลเพราะตอนนี้แค่จะลุกยืน ดี เอส ก็ยังทำไม่ได้พวกเขารีบเข้ามาจับมืออำลา ดี เอส จากนั้นทั้งสองก็เดินทางต่อแต่ทางฝั่ง ดี เอส เขาก็เอาแต่มองดูธรรมชาติที่สวยงามแต่แฝงไปด้วยความโหดร้ายเขานั่งอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำตามลำพัง ตัดมาทางเฮนริกกับออสเวย์ที่เหลือเพียงสองคนทั้งสองก็เดินตามแม่น้ำไปอย่างต่อเนื่องหิมะที่หนาก็ทำให้พวกเขาเดินอย่างยากลำบากแต่แล้วทันใดนั้นหมาป่าสองตัวก็ออกมาวิ่งไล่พวกเขาทั้งสองจึงต้องรีบวิ่งหนีแต่ด้วยหิมะที่หนาก็ทำให้พวกเขาวิ่งได้ช้ามากและมันก็ทำให้เฮนริกพลัดตกลงไปในน้ำน้ำที่เย็นและเชี่ยวได้พัดเฮนริกลอยไปไกลออสเวย์จึงรีบโดดลงตามเพื่อไปช่วยเขาแต่ขาของเฮนริกดันไปติดเข้ากับซอกหินทำให้เขาไม่สามารถขึ้นมาหายใจได้ออสเวย์ก็พยายามช่วยแต่ไม่ว่าจะดึงยังไงเฮนริกก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้เขาช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับเฮนริกและบอกให้เขากลั้นหายใจเอาไว้แต่ด้วยความกลัวเฮนริกก็ไม่กลั้นหายใจจนทำให้เขาสำลักและเสียชีวิตในที่สุดตอนนี้เหลือออสเวย์เพียงคนเดียวเขาเอาเป้ของเฮนริกขึ้นมาจากน้ำด้วยความสิ้นหวังเมื่อความหวังหมดสิ้นสิ่งเดียวที่มนุษย์จะทำได้นั่นก็คือศรัทธาเขามองขึ้นไปบนฟ้าและพูดว่าทำอะไรสักอย่างสิพระเจ้าลวงโลกขี้โกงสารเลวท่านเห็นแก่ตัวเขาตะโกนดังขึ้นกว่าเดิมว่าจงพิสูจน์มาว่าท่านมีอยู่จริงหากอยากจะให้ฉันศรัทธาก็จงทำอะไรสักอย่างแสดงให้เห็นว่าท่านมีอยู่จริงฉันต้องการมันเดี๋ยวนี้ไม่ใช่วันหลังแสดงให้ฉันเห็นและฉันจะศรัทธาไปจนวันตายเขาร้องไห้อ้อนวอนด้วยความสิ้นหวังแต่ไม่ว่าจะอ้อนวอนนานแค่ไหนพระเจ้าก็ไม่ปรากฏตัวจนในที่สุดเขาก็นึกได้ว่าตนเป็นที่พึ่งของตนเขาจะทำมันทุกอย่างด้วยตัวของเขาเองจากนั้นเขาก็ออกเดินทางต่อเขาเดินเข้าไปในป่าตามลำพังแต่ไม่ว่าจะเดินไปนานแค่ไหนก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอกับมนุษย์จนในที่สุดเขาก็ล้มลงหมดแรงที่จะไปต่อเขาเอากระเป๋าเงินของทุกคนออกมารวมกันไว้บนหิมะและนั่งมองดูด้วยความสลดใจแต่แล้วเขากลับสังเกตเห็นอะไรบางอย่างรอบๆของเขานั้นมีซากสัตว์กองรวมกันจำนวนมากและไม่นานพวกหมาป่าก็ออกมาล้อมเขาไว้ออสเวย์ที่เห็นแบบนั้นก็อุทานขึ้นทันทีว่านี่คือรังของพวกมันสรุปก็คือพวกเขาพยายามจะหนีห่างจากพวกหมาป่าเพื่อให้พ้นจากระยะการสังหารของพวกมันแต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาได้เดินเข้าหากับดักมรณะเดินทางเข้าหารังของพวกมันอย่างต่อเนื่องจนตอนนี้ออสเวย์ได้อยู่ตรงกลางรังของพวกมันหมาป่าสีดำขนาดใหญ่ตัวที่เป็นจ่าฝูงมันได้ขู่คำรามใส่ตัวอื่นๆให้ถอยไป มันจะเข้ามาจัดการออตเวย์ด้วยตัวของมันเอง ฝั่งออตเวย์ที่เห็นแบบนั้น เขาได้นำกระเป๋าตังค์ของเขาไปรวมกับของคนอื่นๆ จากนั้นก็เตรียมพร้อมที่จะสู้กับหมาป่าตัวนั้น เขานำขวดเหล้ามาใส่ไว้ตามนิ้วและใช้สกอตเทปพัน ส่วนมืออีกข้างหนึ่งก็จับมีด จากนั้นก็ทุบขวดจนแตกทำให้เกิดปลายแหลมเพื่อใช้เป็นอาวุธ เขาจ้องหน้าหมาป่าตัวนั้นและพูดบทกวีของพ่อเขา อีกครั้งที่เข้าสู่การต่อยตี การต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่จะได้รู้ อยู่และตายในวันนี้ อยู่และตายในวันนี้ หลังพูดจบทั้งสองก็เข้าปะทะกัน และผลการต่อสู้ก็ไม่ชัดเจนนัก เพราะเห็นเจ้าหมาป่านอนหายใจรวยรินอยู่บนหิมะ และออตเวย์ก็นอนหนุนอยู่บนตัวของมัน และหนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้ สุดยอดหนังชั้นดีของเลียมนีสัน กับเรื่องราวการเอาชีวิตรอดจากเพชฌฆาตเขี้ยวมฤตยู จนในที่สุดก็ไม่มีใครรอดพ้นจากคมเขี้ยวของพวกมันไปได้ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Movie for You ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ